ช่วงหนึ่งที่
อืม
มีงานเกือบทุกวัน
ค่ะ
แล้วไปเกือบทุกวันเหมือนกัน
เกือบทุกวันเหมือนกัน
ก็คือไปตลอด
ไปตลอด
หลังๆก็ไม่ไหว
อืม
อย่างเงี้ยเลยพกนกหวีด
<laughs> โอ้
ปี๊ดเลย
เป่ามา โอเค
บางช่วงคือผมต้องบอกว่าแบบอาจจะต้อง save หน่อยเพราะเดี๋ยวคนอาจจะนึกว่ามีม็อบหรืออะไร
เออ เออไม่ใช่นะคะ เป็นการส่งกำลังใจให้กับศิลปินนะคะ
ส่งกำลังใจ
โอเคนะคะ เดี๋ยวหลังจากเสร็จงานไปรับยากระใสเส้นได้หลังเวทีนะคะ
<laughs> คุณเห็นแม่ผมเป็นอะไรกันเนี่ยเขายังไปรุ่นกันอยู่
เอออ่ะนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเราที่เรียกได้ว่าจัดสรรสถานที่ดีๆนะคะให้เราได้มานำสินค้าให้กับทุกท่านได้เป็นเจ้าของรวมถึงได้มีมินิคอนเสิร์ตแบบนี้กับน้อง totothanadech ด้วยนะคะลำดับต่อไปนะคะ
ครับผม ถูกต้อง ครับผม
ขออนุญาตเรียนเชิญผู้จัดการสาขาโรบินสันอุบลราชธานีนะคะ คุณเพียงใจกลัดทรัพย์ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ปรบมือดังๆสักนิดนึงครับ สักครู่นะครับรอสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะท่านด้านบนเวทีนะคะได้มาร่วมถ่ายภาพกับคุณโตโต้ธนเดชนะคะ
ใช่ ใช่ครับสักครู่เดียวนะครับกำลังเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับเพิ่งออก
โอ้ อยู่นี่อยู่นี่ท่านอยู่นี่ท่านน่ารักมาก
อ๋อ สวัสดีครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ คุณโตโต้และสวัสดีผู้ใหญ่เหมือนเดิมที่เรากันนัดกันไว้หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กะว่าจะเอาทุกงานแน่เลยเนี่ย
ก้มเลย กันทุกงานเลย ตอนนี้ร้อนเงินมากนะคะเอาละค่ะก่อน